สวัสดีครับ เราใส่เบ็ดปลาไหลตามเดิมครับผม เดี๋ยวผมจะใส่ ไอ้รูที่ขาดไปด้วยครับ แล้วหาได้ใส่ใหม่ครับ ไปครับผม ครับ ตรงนี้รูครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันครับ ตรงนี้อีกรูครับ รูใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะหย่อนทิ้งไว้ครับ รูใหญ่ใช้ได้อยู่ครับ แต่จะมีตัวหรือเปล่า ครับ เดี๋ยวผมไปหาไล่ใส่แล้วเรามาลุ้นกันทีเดียวดีกว่าครับ เดินกลับมาดูเหมือนว่าอันนี้จะกินครับ ตอนแรกเชือกมันเยอะยาวกว่านี้ครับ จะลองดึงดูครับ ติดอะไรไม่รู้ครับ น่าจะมีตัวครับ โอ้มีตัวจริงด้วยครับ ดึงสู้แล้วครับ มีตัวจริงด้วยครับ น่าจะตัวโตอยู่ครับ โอ้ดึงแรงอยู่ครับ โอ้ตัวตัวใหญ่จริงด้วยครับ มันหมายครับผม ตัวแรกครับ ยังใส่ไม่เสร็จเลยครับ เดินกลับมาอันนี้ก็กินครับ เชือกตึงเลยครับ มาดูครับ ไม่น่าจะอยู่ครับ อยู่ไหมครับอ๋ออยู่อยู่ครับอยู่ครับ ไม่สู้ตอนแรกไม่สู้ครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับโอ้ตัวสวยอยู่ครับ มันหมายครับผมตัวที่สองครับ ตัวนี้ก็กินครับ เชือกตึงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ น่าจะอยู่ครับ น่าจะอยู่ครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ยตัวสวยครับ ตัวที่สามครับมันหมายครับผม ครับอันนี้ก็กินครับ ขวดหัวทิ่มแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้ตัวสวยครับตัวสวยครับ โอ้มันหมานครับตัวที่สี่แล้วครับ อันนี้ก็ลอยกินครับลอยดึงเชือกครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ น่าจะฟาวครับ กินเหยื่อหมดครับผม ผมมาเกี่ยวทิ้งไว้รูเก่ารูนี้ครับ เหมือนจะมีตัวเข้ามาอีกครับ ผมจะลองดึงดูครับ มีตัวจริงด้วยครับ รูนี้หลายตัวแล้วครับที่ได้ครับ โอ้โหตัวสวยด้วยครับ มันหมายครับผม ห้าตัวแล้วครับ สรุปผลงานครับ ได้ห้าตัวครับ ตัวใหญ่ๆกันนะครับ หมานอยู่ครับผม สรุปครับผม วันนี้ได้ห้าตัวครับ หมานอยู่ครับเหมือนเดิมครับผม ตัวใหญ่ๆเลยครับ มันหมายครับผม ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ